นี่ปลาหมอคางดำนะครับนะวิธีสังเกตภายนอกนะครับ ก็ดูจากบริเวณจะงอยปากเขานะครับ จะมีขอบสีดำ ที่แก้มเขานะฮะบริเวณแก้มเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ จุด อ่าตรงนี้นะครับ ก็เลยเรียกว่าปลาหมอคางดำ อ่าเปรียบเทียบก็คือตรงนี้คือคางของมันบริเวณตรงนี้นะฮะเป็นคางนะครับ ทีนี้ส่วนอื่นก็จะคล้ายกับปลานิล นะวิธีการดูก็ดูสังเกตง่ายๆดูตรง ตรงปากกับจะงอยปากของแก้มเท่านั้นเองครับผมอ่ะ
ได้ดูดูส่งไอ้ตรงจะงอยปากชัดๆ
ค่ะ
อ่าผมจะมือออก
ซึ่งซึ่งวันนี้เป้าหมายคือตัวนี้เลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับวันนี้อะไรครับครับครับ
พันนี้เลยนะคะ ค่ะ ทำไมตรงนี้มันชุมขนาดนี้คะ
คือความชุกชุมของเขาคือว่าเขามี ไข่นะฮะ การผสมพันธุ์วางไข่นี่อายุประมาณ สองถึงสาม เดือนเขาผสมพันธุ์วางไข่ได้แล้วนะครับ ทีนี้ตัวเมียเนี่ยครับก็จะมีไข่อยู่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ฟอง ประมาณสักหนึ่งประมาณหนึ่งสัปดาห์นะฮะเขาจะฟักเป็นตัว อ่าเป็นตัวอ่อนในปากของตัวพ่อตัวพ่อนะฮะและตัวพ่อก็จะปล่อยลูกออกมานะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสรอดก็คือสูงมากประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นจะได้ด้วยนะฮะนะครับของของอ่าไข่ที่มีทั้งหมดประมาณร่วม สามร้อยถึงห้าร้อย ฟองต่อต่อหนึ่งแม่นะฮะทีนี้ทุก ยี่สิบสอง วันหรือประมาณหนึ่งเดือนเศษๆเนี่ยนะครับ เขาจะผสมพันธุ์วางไข่ได้ครั้งหนึ่ง นะครับโอ้มีเป็นปลาที่กินเก่งมากนะครับ กินได้ทั้งทั้งพืชทั้งสัตว์ นะฮะกินได้ทุกอย่างนะครับซากสัตว์ต่างๆกินได้หมดนะครับ กินไข่ปลาตัวอื่นนะครับ กินลูกปลาชนิดอื่นนะครับ กินลูกปลาพันธุ์พื้นถิ่นของเรา นะ ในพื้นแถบแถบแถบชายฝั่งทะเลนะครับ ซึ่งเดิมดีเนี่ยเราจะมีปลาพื้นถิ่นอยู่ชนิดหนึ่งคือปลากระบอก ปลากระบอกค่อนข้างเยอะมากนะครับ ปัจจุบันนี้โดนปลาหมอคางดำเนี่ยนะครับ ไปกินกันหมดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลต่างๆเนี่ยเราจะพบแต่ปลาชุดที่นี้ปลาคางดำเนี่ยมาหมอคางดำจะเป็นฝูงใหญ่เลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับอ่าซึ่งถ้าเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเขาจะเข้ามาอยู่ทดแทน ทดแทนพื้นถิ่นของเรา เขาจะทำลายไปเรื่อยๆเขาจะกัดกินเรื่อยๆนะครับ กินไม่มีที่สุดนะครับอ่านะเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกรนะครับ เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเขาต้องสูบน้ำนะน้ำทะเลเนี่ยนะครับน้ำทะเลน้ำจากริมชายฝั่งเข้าไปเนี่ยครับ เพื่อจะเอาน้ำเนี่ย มาใช้เลี้ยงพวกสัตว์น้ำต่างๆ เช่นเลี้ยงกุ้งทะเลเลี้ยงปลากระพงขาวนะฮะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งนะครับ เขาก็จะไปโตในบ่อนั้นนะพอโตปั๊บเขาก็ไปกินลูกพันธุ์สัตว์น้ำที่เกษตรกรปล่อยลงไป เช่นเขาปล่อยกุ้งกุลาดำลงไป มันก็ไปกินลูกกุ้งกุลาดำในบ่อ เกษตรกรก็เกิดเสียความเสียหายนะครับ ลงทุนไปแล้วปรากฏว่าเอ้าลูกพันธุ์กุ้งของเขาทำลายไปแล้วนะครับ ลูกพันธุ์ปลาต่างๆที่ปล่อยเลี้ยงก็โดนทำลายไปแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็เกิด ข้อร้องเรียนกับเกษตรกรจำนวนมากตอนนี้ครับ
ค่ะเนี่ยสิบหกจังหวัดอะ
สิบหกจังหวัดที่ระบาดนะครับ ตอนนี้
ตอนนี้หนักที่สุดอยู่ที่
ระบาดที่หนักสุดคือมีห้าจังหวัดมีสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับสมุทรปราการ เพชรบุรีนะครับกรุงเทพมหานครแล้วก็ประมาณประจวบคีรีขันธ์
ประเมินว่าสมุทรสาครน่าจะมีประมาณเท่าไหร่ยังไงไหมคะ
ที่สามสิบเอ็ดธันวาปีนี้เนี่ยกับนี้จับไปแล้วร่วมประมาณห้าร้อยตันแล้วฮะห้าแสนกิโลกรัมอ่านั่นที่ผมพูดไปนี่เฉพาะ สี่คลองหลักๆนะฮะที่อยู่ริมฝั่งทะเลมีคลองพิยาลงกรณ์นะฮะคลองอ่าสุนัขขอนอ่ะคลองมหาชัยแล้วก็แม่น้ำท่าจีน ที่ติดกับต่อแดนกับทะเลนะครับอันนั้นประมาณที่จับไปตอนนี้ห้าแสนตันแล้วนะครับแล้วส่วนที่จับจากบ่อเพาะเลี้ยงของเกษตรกรก็อีกประมาณร่วมประมาณเกือบเกือบสองร้อยตันได้นะครับ ครับ